นี่หนู อย่ามาใกล้พี่นะหนู พี่ไม่เอาพี่ไม่ซื้อ เสียงเจ๊หวานดังลั่นจากโต๊ะในร้านข้าวต้มกลางคืน เด็กชายที่เดินขายนมเปรี้ยวให้กับลูกค้าตามโต๊ะ เด็กชายหน้าเสียก่อนจะรีบขอโทษแล้วก็วิ่งหนีออกไป ผมเนี่ยเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างแล้วก็อดสงสารไม่ได้นะ เด็กอายุประมาณ 7-8 ขวบ ดึกป่านนี้แทนที่จะได้นอน แต่กลับต้องมาหาเงินเลี้ยงชีวิต จริง ๆ แล้วเด็กคนนี้เนี่ยผมเคยเห็นมาก่อนนะ เขามีน้องสาวตัวเล็กๆด้วย ครั้งหนึ่งผมเห็นเขาเก็บกระเป๋าสตางค์ที่คนทำตกเอาไว้ตรงตลาด ทั้งที่วันนั้นน่ะเขาขายนมเปรี้ยวไม่ได้เลย แต่แทนที่เขาจะเก็บกระเป๋าไว้ เขากลับวิ่งตามหาเจ้าของแล้วก็เอากระเป๋าไปคืนเต็มแรง และก็อีกครั้งหนึ่งน้องสาวของเขายื่นนมเปรี้ยวให้กับเด็กคนหนึ่งผู้น่าสงสาร ทั้งที่ตัวเองก็ยังหิวอยู่ และพูดเบาๆว่า เอาไปกินเถอะพี่ไม่คิดเงินหรอก ภาพเหล่านั้นน่ะยังชัดเจนในใจผมเสมอมาเลยนะ เด็กสองคนเนี้ยแม้จะลำบาก แต่ก็ยังมีหัวใจที่โอบอ้อมอารี ไม่เคยคิดเอาเปรียบใครเลย หลังจากทานเสร็จ ผมเดินไปที่ลานจอดรถ ก็เห็นเด็กผู้ชายคนนั้นนั่งร้องไห้กับน้องสาว น้องพูดเสียงสั่นเลยนะพี่หนูขายไม่ได้เลยอะแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อยาให้ยายอะเด็กชายก็พยายามปลอบน้องสาว ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะลองเดินขายใหม่นะ ผมได้ยินแบบนั้นก็อดสงสารไม่ได้ จึงช่วยซื้อไปทั้งหมด 20 ขวด เด็กๆก็ยกมือไหว้ใหญ่เลยนะ ขอบคุณด้วยน้ำตาก่อนที่จะบอกว่า เย่เรามีเงินซื้อยาให้ยายแล้วคำพูดนั้นน่ะทำให้ผมสะดุด และก็ตัดสินใจแอบเดินตามไปดูเด็กๆ ระหว่างทางกลับบ้านก็เกิดเรื่องไม่คาดคิด ชายคนหนึ่งซึ่งอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหนี้ปรากฏตัวขึ้น เขาว่าขอเงินจากมือเด็กๆ บอกว่าพ่อแม่ติดเงินเขาไว้ นี่มันยังไม่พอเลยนะหนู ไม่เพียงเท่านั้น เขายังจะพยายามแย่งนมเปรี้ยวจากเด็กๆ ผมนี่รีบเข้าไปห้ามเลยนะ เขาชะงักแล้วก็เดินหนีจากไป เด็กสองคนกอดกันแล้วก็ร้องไห้ ผมย่อตัวลงแล้วก็บอกว่าไม่ต้องกลัวนะ พี่อยู่ตรงนี้แล้ว ผมตามเด็กๆไปจนถึงบ้าน บ้านเนี่ยเป็นสลัมเล็กๆ มืดสลัว มีเพียงแสงเทียนริบหรี่ ยายที่สายตาพร่ามัวนอนป่วยอยู่กับฟูกเก่าๆ เด็กๆรีบป้อนข้าวป้อนยาให้กับยาย ยายพูดเสียงแผ่วว่า เหนื่อยไหมล่ะลูก ตั้งแต่พ่อแม่จากไปเนี่ยก็ต้องลำบากมาดูแลยายแทนเลยนะ เด็กๆตอบพร้อมกันด้วยความไร้เดียงสา ไม่เหนื่อยหรอกยาย พวกหนูรักยาย หนูอยากดูแลยาย ผมได้เห็นแบบนั้นน้ำตาผมก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว คืนนั้นผมตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ผมกลับไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็โคมไฟพลังงานแสงอาทิตย์มามอบให้ ผมนี่นำไฟมาติดให้กับพวกเขานะ ไฟในห้องเล็กๆเนี่ยกลับสว่างทั่วบ้านเลย น้องสาวยิ้มทั้งน้ำตาดีใจใหญ่ ยายจ๋า บ้านพวกเรามีไฟแล้ว ยายเขายกมือไหว้ผมแล้วก็พูดว่า บุญคุณครั้งนี้เนี่ยยายกับหลานเนี่ยจะไม่มีวันลืมเลยนะพ่อหนุ่มผมเห็นยายกับหลานอยู่กันแบบนี้เนี่ยผมก็อดไม่ได้ ผมรู้สึกว่าเด็กๆก็เป็นคนดี คุณยายก็เป็นคนดี พวกเขาเป็นคนที่น่าสงสาร ผมก็เลยตัดสินใจในวันรุ่งขึ้น ผมเล่าเรื่องนี้ให้กับเพื่อนๆที่ทำงานฟังนะ ทุกคนเนี่ยได้ฟังก็รู้สึกสะเทือนใจ จึงช่วยกันบริจาคเสื้อผ้าอาหารและก็เงินเล็กน้อย ผมยังไปคุยกับเจ้าของร้านข้าวต้มเมื่อคืนด้วยนะ พอเขารู้เรื่องทั้งหมดเนี่ยเขาก็นิ่งไปสักครู่เลยแหละ แต่เขาก็พูดว่า งั้นเด็กๆก็ไม่ต้องขายของอีกแล้วฉันจะช่วยออกค่าเทอมให้ และให้มาช่วยงานเบาๆถือว่ามาเป็นการเรียนรู้งานแล้วกันในช่วงวันหยุด เวลาที่เหลือก็จะได้ไปเรียนหนังสือเต็มที่ เมื่อผมได้ยินแบบนั้นผมก็ดีใจนำข่าวนี้ไปบอกให้กับเด็กๆฟัง เด็กชายถึงกับร้องไห้ยกมือไหว้แทบถึงพื้น น้องสาวก็กอดยายแน่นด้วยความดีใจ คืนนั้นนะผมยืนมองสองพี่น้องกินข้าวอิ่มในร้านอาหารเป็นครั้งแรกในชีวิต ผมเข้าใจทันทีว่าคนที่มันไม่มีนี่มันก็คือไม่มีจริงๆและการที่เราได้ช่วยคนอื่นเนี่ยมันทำให้เราอิ่มใจมากๆ และผมอยากจะบอกเพิ่มว่าการที่ผมช่วยเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าเพราะผมสงสารพวกเขาเพียงอย่างเดียว แต่เพราะผมเห็นว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเด็กดีจริงๆ เป็นเด็กกตัญญูมีน้ำใจ และไม่เคยยอมแพ้แม้ในวันที่ลำบากที่สุด เด็กแบบนี้ควรได้รับการสนับสนุน และควรจะมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆตอบแทนบ้าง ใครชอบคลิปนี้ฝากแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ